ที่ครับมาพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกนะครับ ทีนี้ก็จะมาเปลี่ยนผ้าเบรกอีกครับนี่เป็น ผ้าเบรกเพลาลอยนะครับตัวนี้เป็นเพลาลอยเป็นเพลาแล้วจะใหญ่มากครับผม สำหรับรถบรรทุกสี่ล้อกลางนะครับ นี่ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้เราไปดูเลยครับทำ ตั้งกล้องหาย อันดับแรกก็ นี่ครับ หนีบกิ๊บออกกันเลย เก็บระวังสปริงครับเดี๋ยวสปริงหาย สปริงนี้เก็บไว้ให้ดี ก็ดันออกไปนิดนึงครับไม่ต้องให้มันร่วงนะครับดันไปไว้ข้างหลังนะครับ นี่เราก็กด แล้วก็หมุน เนี่ยออกละ นี่ เดี๋ยวหายเก็บให้ดี ที่ตัวนี้ผมจะถนัดครับ เบรกเดิมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ไม่ได้นานๆถอดที ถ้าใครกลัว ถอดประกอบไม่เป็นก็ถ่ายวิดีโอไว้ เสร็จแล้วผมก็จะใช้เหล็กงัดยางงัดออก มีรูตัวก็เก็บไว้ กดให้แน่นๆนะครับ หมุน แบบไหนเราก็ต้องใส่แบบนั้นนะครับ นี่เกาะข้างบน นี่ครับเพลาลอย <coughs> เพลาลอยจะแตกต่างจากของเดิมนะครับ เพลาลอยถ้าใส่ผิด ไอ้ผ้าตัวเนี้ย จะเข้าไม่ได้เลยครับตอนแรกผมก็ไปเจียออก เราก็ไม่รู้ไงครับเราก็ไปเจียแต่ ไม่ต้องเจียครับถ้าตัวนี้ถูก ถ้าใส่ถูกไม่ต้องเจียถ้าใส่ผิด เจียครับแต่เราก็สลับกันได้ครับผม ก็มาดูจัดรูปทรงมันให้มัน เป็นแบบนั้น <coughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ต้องเอาอย่างนี้ขึ้น นี่ครับอย่างนี้ ต้องเอาตามรูปที่เรายกลงมาแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น เดือยนี้มีรูอยู่ข้างล่างนี่ ประมาณนี้ครับ นี่ถูกต้อง ถ้าตามหลักมันนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูถ้าใส่ผิดมันจะใส่ไม่ได้เลย ฝาครอบเนี่ยเข้าไม่ได้ แรกก็ต้องหมุนตัวนี้ลงให้สุดเลยครับให้ตั้งมา ต้องหมุนเกลียวนี้ให้สุด แล้วตั้ง สปริงก็ใส่ตามเดิมนะครับ มีเกาะใน ฝั่งนี้ก็เกาะ บน เอาใส่ ให้มันใส่ง่ายๆก่อนนะ นี่จะอยู่ข้างในนะครับ ใส่ก็คา ก็จะใส่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน มีเหล็กงัดยางก็จะดีเลยก็จะแข็งแรง จะใส่ได้ฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ต่อมาก็จะเอาเหล็กงัดยางงัดเข้า ประมาณนี้ โอ้หลุดครับ หลุดไม่ได้ เอาออก ใส่ยากเหมือนกัน มันเกะกะก็ถอดออกก่อน ว่าใส่ยากไหมก็เอาเรื่องอยู่ครับ สปริงเนี่ยมันแข็ง ใส่มา ให้อยู่ข้างใน ใช้เท้านะครับ ไม่ตรง ลง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้ถูกหรือผิดนะครับ เราก็ใส่กิ๊บล็อกนะ ทำไมมันรีบจัง ปิ้งใส่ หนีบ ใช้มือเดียวนะครับ นี่ครับเรียบร้อยหนึ่งตัว จับครับ เจ็บมือ ถ้าจับนี่แคบๆเลยครับ ใช้แรงเยอะกดสปริง ถ้ามีผ้าแล้วก็ง่ายนะ เดียวครับ เสร็จแล้วประมาณนี้ ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะครับ โอเค ถูกครับ ต้องลองอัดน็อตดู ล็อกตรงนี้เลยนะ อย่าลืมล็อก ก็จะประมาณนี้ เพลาลอยเปลี่ยนยาก สปริงมันแข็งครับ ถ้าเปลี่ยนง่ายๆมันก็ง่ายอยู่ สปริงมันแข็ง ลูกหน้ามัน เสร็จประมาณนี้ ลองอัดน็อตดูครับ ล้อจะหมุนไหม ถ้าล้อไม่หมุนก็ รื้อใหม่ ใช้เวลา 16 ถ้าอัดน็อตแน่นแล้ว ก็จะประมาณนี้ ฝืดนิดนึงแต่มันก็หายครับ แต่ก็ถือว่าฝืดมาก จิกๆเลยครับ ประมาณนี้ ถ้าใส่ถูกก็จะล้อหมุนได้นะครับถ้าขันแน่นแล้ว ถ้าใส่ผิดล้อก็จะหมุนไม่ได้ก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นสายเเบกครับ สวัสดีครับ